มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องค่ะ พอเห็นธนบัตรรุ่นนี้ก็จะพูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นประจำ สม่ำเสมอ เดี๋ยวช่องนั้นลง ช่องนี้ลง ก็จริงนะคะ เป็นเรื่องจริงเลย ธนบัตรรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผลิตแบบที่ 15 ในรัชกาลที่ 9 นะคะ เป็นเงินหมุนเวียนที่ใช้จ่ายในท้องตลาดทั่วไปนะคะ ได้รับเงินทอน หรือว่าเราไปซื้อของก็ยังซื้อได้นะคะ แต่ว่าถ้าว่าไปแล้วก็กำลังจะหมดไปจากท้องตลาดนะคะ เพราะว่าแม่ค้าที่ขายของนะคะ ไม่พบธนบัตรแบบนี้แล้ว ไม่ทราบว่าเขาเก็บกลับไปคลังหรือว่าไปไหนนะคะ แต่ว่าไม่มีแล้วนะคะ จะมีธนบัตรรัชกาลที่ 10 เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ธนบัตรพ่อหลวง ร.9 รุ่นอื่นๆ นะคะ สำหรับรุ่นนี้ รุ่นที่ 15 นี่ก็ไม่ค่อยเห็นแล้ว แต่ถ้าว่าเขาประกาศรับซื้อนะคะ ก็มีนะคะ แต่ต้องแปลกนะคะ เช่นว่าตัวเลขข้างบนกับข้างล่างไม่เหมือนกัน หรือไม่มีอะไรที่แปลกๆ นะคะ เช่นว่าธนบัตรที่มีส่วนเกินนะคะ ส่วนเกินที่ริมหรือที่ขอบอะไรแบบนี้ก็ถือว่ามีค่ามากกว่า 20 บาทหน้าธนบัตรนะคะ แต่ถ้าว่าปกติธรรมดาแบบนี้ก็ลงคลิปซ้ำๆ กันอยู่แต่ละช่องนะคะ ก็แต่ว่าการลงซ้ำก็ไม่ใช่ว่าจะพูดเหมือนกันนะคะ แต่ละครั้งก็มีความแตกต่างกันไปนะคะ ธนบัตรใบนี้พลิกให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังก็อยู่ในใบเดียวกันแล้วนะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ ข้างบน นี่ก็เป็นด้านหน้าพ่อหลวง ร.9 นะคะ ถ้าว่าจะแลความสำคัญก็พระราชกรณียกิจนะคะ ด้านบนนะคะ ที่เดินปฏิบัติงานหรือว่ากรณียกิจของพระองค์นะคะ แล้วก็ที่เป็นจุดเด่นก็คือสะพานนะคะ เสา นี่เป็นสะพานที่ใหญ่โตมโหฬารนะคะ ถือว่าบางท่านที่ผ่านมาแล้วก็จะเน้นจุดนี้นะคะ แล้วก็เลข 20 ไทย ด้านหน้าก็ 20 ไทยนะคะ หายากแล้วนะคะ ธนบัตรแบบนี้ถ้าใครมีก็เก็บไว้นะคะ ช่องเหรียญของรักของหวงก็ไม่ได้นำมาลงบ่อยๆ นะคะ นานๆ สักที เพราะว่าถือว่าสองใบนี้เป็นใบที่ยังใหม่เลยนะคะ ที่นำมาลง แต่จริงๆ แล้วใบเก่าอยู่ในลิ้นชักก็มีนะคะ เก่าชนิดจับไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เอามาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เก่าแบบคลอกแคลกจับไม่ได้เลย ถ้าจับแล้วต้องขาด ก็เลยใส่ไว้ในลิ้นชักนะคะ ไม่ทราบไปได้มาจากไหนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ นำมาให้ดูเฉยๆนะคะ ว่าถ้าธนบัตรรุ่นนี้รุ่นที่ 15 ของพ่อหลวง ร.9 นะคะ ก็ต้องมีอะไรแปลกๆ เช่นว่าเขาซื้อเพราะมีลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงที่เป็นคนละคนหรือผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยแห่งประเทศไทยนะคะ หรือไม่ก็มาจับจุดที่ตรงใด ที่หนึ่งนะคะ เช่นตัวเลขหรือว่าริมหรือว่าขอบอะไรที่แตกต่างนะคะ ก็ถือว่าท่านเก็บไว้ได้เหมือนกันนะคะ ไว้ดู จริงๆแล้วช่องเหรียญของรักของหวงชอบนะคะ ธนบัตรแบบนี้ชอบนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษในใจนะคะ ชอบมาก เดี๋ยวจะนำธนบัตรแบบอื่นมาให้รับชมกันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ